วันที่เราแพ้ วันที่
เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ด หมายเลขหก ชินดนัยวงประเสริฐครับหมายเลขแปด สุชาวนุชนุ่มหมายเลขสิบสามชาคิดโค้ชปอน จงสฤษดิ์บุตรช่วยครับ
ประเทศไทยนัดแรกเป็นการพบกันระหว่าง ทางคามาการเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดพบกับราชันโคขาวลำพูนวอร์ริเออร์
ผู้ตัดสินบอลนวีดเริ่มเกมครับ ลำพูนวอริเออร์ได้เคลียร์บอลเริ่มเกม เป็นชาคิดครับได้บอลแล้วเปิดเข้าไปข้างในยังมีธนาช่วยดักได้บอลจะไม่ไปไหนโอ้โดนโถมเข้าใส่ครับวันนี้ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกของลำพูนครับ เอาเจนพบให้ต่อมาที่อานันต์หลุดไปในกรอบแล้วบิงพิงอยู่โอ้โหยังเป็นกรวิทย์ครับ สกัดทิ้งออกไปได้ก่อนครับพยายามจะ พิงชิงจังหวะแล้วครับอนันต์ยอดสังวานครับสุชาวนุ่มเปิดมาโอ้ยแถว เปิดมาที่เสาสองนี่เกือบได้เข้าฮอตครับ ให้ออกไปทางขวาเจ้าปาโลซาเลสดึงจังหวะนิดนึงเจ้าปาโลซาเลสล็อกหนึ่งยิงเข้าโหยเข้าซ้ายและยิงจังหวะนี้บอลข้ามคานออกไปฮะ โอ้เกมสนุกจริงๆครับวันนี้ครับ ได้เปิดหน้าแรกกันทั้งสองทีมฮะ ดูจังหวะสวนกลับของลำพูนครับ อนันต์ยอดสังวานให้กับเจ้าปาโลซาเลสดึงจังหวะนิดนึงครับมี กรวิทย์นาวิเศษวิ่งบังลายอยู่นี่ล็อกเข้าซ้ายแล้วลองยิงอยู่นี้ ข้ามคานออกไปฮะ โอ้นี่เหมือนจะหลอกยิงบอลตกพื้นโอ้เอารับไม่ดียัง โอ้ยังตามตะคุบไปได้ครับสันติภาพ จังหวะนี้ยังไปได้อยู่อมรเทพคืนมาที่สุชาวตั้งป้อมยังไม่เปิดล็อกเข้าในเปิดด้วยซ้ายโอ้โหจะยิงเลยครับอดิศักดิ์โดศรีโอ้โหเซฟลูกนี้ รับหนึบเลยครับแต่ต้องตามไปแต่งนิดนึงอมรเทพเลี้ยงจี้เข้าไปข้างในเข้าซ้ายล็อกซัดตัวนี้บอลข้ามคานออกไปครับโอ้โห เท้าหลักไม่ดีแล้วตอนยิงครับสารัตครับโดนบีบเร็วแล้วจ่ายต่อมาให้อมรเทพเข้าขวาล็อกซัดโอ้โหบอลชนคานนะโอ้โห นี่ยิงเร็วเลยนะครับอดิศักดิ์รับไว้ได้ฮะโอ้โหตามมารับไว้ได้ครับเกือบไปฮะ โอ้ลำพูนครับ เนี่ยมาดูจังหวะเมื่อสักครู่ครับ พลิกมองหาเพื่อนแล้วครับ สารัตครับ เห็น อมรเทพว่างครับเนี่ยบอลจับหนึ่งทีกระดอนแล้วก็โอ้โหนี่โดนฉกมาและจะโดนสวนกลับครับบีรัมดียุบดึงจังหวะเข้าซ้ายลองยิงเลยโอ้โห บอล เฉียดคานไปนิดเดียวครับโอ้โห ลุยขึ้นมาครับแล้วก็ ไหลต่อมาให้กับบีรัมดิยูฟครับนี่ดึงจังหวะเลยฮะ ให้ผู้เล่น ของลำพูนเน้น ห่างตัวครับแล้วก็เข้าซ้ายลงซัดจังหวะนี้ข้ามคานออกไปครับ เอาจังหวะนี้อนันต์ฉกบอลได้บอลมาอยู่ที่เจ้าโรซาเลสเข้าไปในกรอบเขตโทษเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายทีล็อกเข้าขวาทีเฮ้ยยิงจังหวะนี้โอ้โห เข้าประตูไปเลยครับ โอ้โห นี่ความสามารถเฉพาะตัวของเจ้าปาโลซาเลสเลยฮะ ลำพูนเลยนะครับขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากการทำประตูของหมายเลขสามสิบเจ็ดครับ เจ้ามาโลซาเลสครับโอ้โห นี่ต้องบอกว่าเป็น โอ้ประตูที่สุดยอดมากๆฮะของเจ้าปาโลซาเลสครับ มาดูภาพช้ากันเลยครับคือจังหวะแย่งบอลของอนันต์เจ้าสังวานครับเจ้าปาโลซาเลสเลี้ยงจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษดวลกับ ชินดนัยครับโอ้แล้วจังหวะนี้หลุดไปสองแล้วต้องยิงเข้าขวาจังหวะนี้ เบียดเข้าไปที่เสาแรกเลยครับสันติภาพนี่ไม่ทันจริงๆฮะ ลำพูนวอริเออร์ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในนาทีที่ สี่สิบห้าครับ จาก หมายเลขสามสิบเจ็ดครับเจ้าปาโลซาเลสครับ เปิดโค้งๆเข้าไป ไม่ได้มงครับยังโขกทิ้งออกไปได้โดยชินนาย และผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ ลำพูนวอริเออร์ขึ้น ต่อสัญญาณจากผู้คุมการแข่งขันครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมครับในครึ่งเวลาหลัง เป็นฝั่งเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดได้เขียวว่าเริ่มเกมบ้างครับ สารัตครับให้มาทางขวามนตรีเลี้ยงอุ้ยเข้ามาแล้วเปิดมาเสาสองอาทิตย์ศักดิ์ศรีโอ้โหรับมือเดียวก่อนแล้วก็ตามมาตะครุบไปได้ครับ แม่ เอ้าแล้วจังหวะนี้ วีลัมไปกระแทกแล้วครับ เคลียร์มาไม่ไปไหนแล้วครับยังชิงจังหวะกันอยู่ บอลของแถวสองเมืองกาญจน์เก็บได้แล้วโอ้โหสุดเชาครับได้ยิงด้วยขวาครับแต่บอลมันเข้าเท้าเหลี่ยมไม่ดีเท่าไหร่ครับบอลไม่เข้ากรอบครับ ให้ไปจังหวะนี้ อมรเทพเปิดพุ่งเข้ามาที่เสาแรกโอ้ได้ ยิงจังหวะนี้แต่ ยังติดบล็อกอยู่ครับ ไปทีหนึ่งอังเดหลุยได้ หลุดมาแล้วจ่ายมาให้เจ้าโรไซยิงโอ้โหสวนทางไปที่เสาแรกเข้าประตูเลยครับ ลำพูนวอริเออร์ขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ครับจากการยิงของเจ้ามาโลซาเลสครับโอ้โห ต้องชมคนจ่ายด้วยครับ อังเดหลุยครับโอ้โหจ่ายได้ดีมากๆครับ จ่ายมานี่เจ้ามาโลซาเลสหลุดเลยครับ โอ้โหแล้วเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวเลยครับในเกมนี้ฮะ เป็นประตูที่เจ็ดในฤดูกาลนี้ครับ ลงทุกนัดยิงทุกนัดครับ มาดูภาพช้ากันเลยครับอันนี้หลุยครับหลุดมาแล้วก็เปิดมาให้ โอ้โหยิง สวนตัว สันติภาพเข้าไปที่เสาแรกครับ ยิงฉลาดมากครับสำหรับจาโลซาเลสครับ ส่งลำพูนให้ขึ้นนำห่างสองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่หกสิบครับ ดียบ ให้ต่อมาที่รัชศักดิ์เปิดเข้าไปข้างในยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับธนาศรีบันดอน ลูกเปิดพุ่งๆเข้าไปครับในบ้านของเมืองกาญครับดูจอนี้ก่อน สุชาวเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษคงมงทิ้งยังไม่พ้นอะไรบีลัมจะตวัดฮะ บอลก็ไปโดนต่อศักดิ์ออกครับเป็นพบมาช่วยปฏิภาณล็อก แล้วก็จ่ายตัดเข้าในไป เข้าทางของยูริให้ออกไปทางขวาสารัตยิงอยู่นี้อดิศักดิ์ดวงศรีรับไว้ได้ครับโอ้โห จังหวะแรกนี่มีกระชอกนิดหน่อยครับแต่ยัง ไปดูจังหวะได้จบของเมืองการบ้างครับยูริครับสเตฟานโนยูริ จับบอลแล้วก็ไหลออกไปทางขวาให้กับสารัตได้ลองซัดไกลจังหวะนี้ก็ยังเป็นตรงตัวของอดิศักดิ์ดวงศรีครับรับไปได้ครับ ตัวแต่มุม สุชาวเปิดไปได้ก็ไปโทษโอ้โหเหมือนจะหลอกยิงเลยครับแต่ยังเป็นอดิศักดิ์ดวงศรีทุบทิ้งออกมาได้สุชาวมากระโดดคือต้องบอกว่า หลอกยิงเลยฮะคือพยายามจะปั่นโค้งเข้าไปที่เสาแรกครับแต่เป็นอดิศักดิ์ทุบทิ้งออกมาได้ครับ บอลเปิดด้วยขวาไป วางยาวไปยังโขกทิ้งออกมาได้ครับลำพูนแล้วก็แถวสองยังมีช่วยกันปั๊มอยู่ สารัตซัดตัวนี้บอลพุ่งโอ้โหทุบทิ้งออกมาได้โอ้โห นี่ต้องชมอดิศักดิ์ดวงศรีเลยครับเคลียร์มายังไม่ไปไหนครับ สุชาวนุชโนมเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษบอลก็ลึกออกหลังมาโอ้โห ปฏิภาณ คืนมาที่รัฐศักดิ์เปิดเร็วเข้าไปใจมงด้วยครับยูริสะบัดตรงนี้สะบัดแรงไปหน่อยแล้วครับบอลไม่เข้ากรอบ ธงชัยโพนางจะเปิดฟรีคิกตรงนี้เข้าไปหลุนจังหวะนี้เอาจับได้เข้าทางอันเดหลุยยิงด้วยขวาบอลเฉียดเสาออกไปนิดเดียวโอ้โห การอยู่ ชินนายเปิดมาในกรอบเขตโทษยังโขกโอ้โหบีลัมครับ โขกจังหวะนี้แล้วเป็นอดิศักดิ์ดวงศรีครับ ปัดทิ้งออกไปได้ครับโอ้โหบอลทำท่าจะเข้าสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับต้องเปิดเข้าไปลุ้นแล้ว สุชาวเปิดโด่งเข้าไปในกรอบเขตโทษชิงจังหวะบอลยังลอยในกรอบเขตโทษได้มงอีกทีหนึ่งก็ข้ามคานออกไปครับชินนาย จะไม่มีนอกเกมใส่กันแล้วและผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
เวลาการครับก็ปรากฏว่าหมดเวลา
ลำพูนไวเลอร์เปิดบ้าน
บัวขาว
เอาชนะ
ลำพูนวอริเออร์เจ้าบ้านจบ
เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ